French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
Leçon numéro 16 les compléments, le complément d'objet direct COD et indirect COI. สวัสดีค่ะ บทที่ 16 เรื่องกรรมตรง กรรมรอง สรรพนามกรรม ในตอนที่ 2 นะคะ ในช่วงที่ 2 ต่อจากบทที่แล้ว บทที่ 15 เราเรียนค้างกันเอาไว้ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit เราขอแนะนำให้ไปฟังบทเรียนเก่าๆก่อนนะคะ โดยเฉพาะบทเรียนแรกๆ เกี่ยวกับเรื่องการสะกดคำ ถ้าเกิดเรารู้หลักการสะกดคำเราจะเรียนง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เราทำ playlist ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดบทเรียนไว้ทบทวนได้ด้วยนะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนกัน
Grammaire.
Les compléments du verbe. กรรม Il existe deux compléments de verbe. กรรมจำแนกได้เป็น2ชนิดนะคะ แบบแรก le complément d'objet direct COD กรรมตรงนะคะ แล้วก็แบบที่2 le complément d'objet indirect COI กรรมรองค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของกรรมนะคะ กรรมทั้งสองแบบกรรมตรงกรรมรองมีลักษณะร่วมกันดังต่อไปนี้นะคะ 1. Ils sont souvent placés après le verbe. กรรมส่วนใหญ่อยู่ข้างหลังกริยา 2. Ils ne sont pas déplaçables. กรรมทั้งสองแบบไม่สามารถย้ายตำแหน่งได้ 3. Ils ne sont pas supprimables. กรรมทั้งสองแบบไม่สามารถตัดออกได้ 4. Le plus souvent, le complément est un nom, un groupe nominal, un pronom personnel complément ou un infinitif. กรรมส่วนใหญ่เป็นคำนาม เป็นกลุ่มคำ เป็นสรรพนามกรรม หรือไม่ก็อาจจะเป็นกริยาในรูปแบบ infinitif.
ลักษณะคร่าวๆของ les compléments ก็มีดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแยกย่อยเป็น COD complément d'objet direct แล้วก็ COI le complément d'objet indirect แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดของทั้งสองแบบนะคะ เรามารู้จักกับ pronom personnel complément กันก่อน จริงๆ พวกเราเคยเรียนles pronoms personnels sujet กันมาแล้ว pronom personnel sujet คือสรรพนามประธานนะคะ แต่วันนี้เราเรียนเรื่องกรรม เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับสรรพนามกรรม เราก็เลยทำตารางมาให้ แล้วก็ใส่les pronoms personnels ทั้งประธานแล้วก็ทั้งกรรมนะคะ ทั้ง sujet แล้วก็ complément เพื่อดูเป็นคู่จับคู่กันไปนะคะ Les pronoms personnels ก็จะแบ่งออกเป็นประธานกับกรรมด้วยนะคะ pronom personnel sujet เป็น pronom personnel ประธาน แล้วก็ pronom personnel complément ก็เป็น pronom personnel ที่เป็นกรรมนะคะ ก็มาดูทางซ้ายนะคะ เป็นเอกพจน์ก็คือ singulier ทางขวาเป็นพหูพจน์ pluriel เริ่มเลยนะคะ เอกพจน์บุรุษที่ 1 ประธาน le sujet นะคะ เป็น je complément เป็น me เอกพจน์บุรุษที่ 2 sujet ประธาน tu complément te เอกพจน์บุรุษที่ 3 il elle on อันนี้ประธานนะคะ ถ้าเกิดเป็นกรรม complément ถ้าเป็น complément objet direct กรรมตรงนะคะ ก็เป็น le la แล้วก็ l apostrophe ถ้าเกิดเป็นสำหรับcomplément d'objet indirect ก็ใช้ lui l u i lui ต่อไปมาดูพหูพจน์ทางขวามือนะคะ pluriel ตัวแรกพหูพจน์บุรุษที่ 1 sujet ประธาน nous complément ก็เป็น nous n o u s nous พหูพจน์บุรุษที่ 2 sujet vous complément vous v o u s vous พหูพจน์บุรุษที่ 3 il เติม s นะคะ แล้วก็ elle เติม s ด้วยนะคะ อันนี้ sujet นะคะ ถ้าเป็น complément COD complément d'objet direct ใช้ les นะคะ les les ถ้าเป็น complément d'objet indirect ใช้ leur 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 นะคะ ต่อไปมาดูรายละเอียดของ le complément d'objet indirect COI นะคะ กรรมรอง แล้วก็ตัวอย่างประโยคค่ะ COI on pose la question à qui, à quoi, de qui, de quoi après le verbe คือ กรรมรองจะบ่งบอกว่า ของใครกับใครกับอะไร หลังคำกริยา ลักษณะอีกข้อหนึ่งของ COI ก็คือ Le COI est relié au verbe dont il dépend par une préposition คือกรรมรองเนี่ย มันจะไม่ต่อตรงกับกริยาเลย มันจะมีคำเชื่อม ที่เรียกว่า preposition อะค่ะ ก็คือ จะเชื่อมกับคำกริยาโดยมีคำบุพบท มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ จะเข้าใจกันมากขึ้น Les enfants profitent de leurs vacances ก็แปลว่า พวกเด็กๆprofit ก็คือไงเดีย มีความสุขสนุกแบบกอบโกยกอบโกยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสนุกใน vacation vacances คือ vacation นะคะ vacation ของพวกเขา วันพักร้อนของพวกเขา Les enfants ก็คือ sujet เป็นพหูพจน์นะคะ profite avec ent profite ที่มี ent ก็คือมาจากกริยา profiter กริยากลุ่มที่1นะคะ ไปดูการผันกริยานะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้หมดทุกกลุ่มเลยนะคะ กริยาทุกกลุ่มใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ต้องลงท้ายด้วย ent กริยากลุ่มที่1นะคะ เห็นแล้วจะเห็นว่า de leurs vacances อันนี้เป็น COI เพราะว่ามีคำว่า de เห็นไหมคะ มี preposition คือของใคร de อันนี้คือ de quoi คืออะไร de quoi เห็นไหมคะ ข้างบนมันจะมี à qui à quoi de qui de quoi เห็นไหมคะ อันนี้ก็ de quoi ก็อันนี้เป็น COI leurs vacances มาดูประโยคที่2นะคะ Lucille téléphone à sa maman ก็แปลว่า Lucille โทรศัพท์หาแม่เขา maman ก็คือแม่นะคะ téléphone ก็เป็น verbe téléphoner กลุ่มที่1เหมือนกันลงท้ายด้วย er สรรพนามเอกพจน์บุรุษที่1ดังนั้นก็แค่ตัด er ออกแล้วใส่ e เป็น téléphone Lucille เป็นชื่อเป็น nom Lucille เป็นผู้หญิงนะคะ เป็น sujet ก็ à sa maman เห็นไหมคะ มันมีคำว่า à ดังนั้นก็จึงเป็น COI sa maman ก็เป็น COI เป็นกรรมรอง คือเราต้องจินตนาการนิดหนึ่งว่า téléphone มันจะต้องมีคำพูดลอยไปกับสายโทรศัพท์ถูกไหมคะ อีกคำพูดเนี่ยค่ะเป็นกรรมตรง ถูกไหม แล้วมี à คือส่งไปหาใครคนหนึ่งคนนั้นนะเป็นกรรมรอง อันนั้นคือCOI ดังนั้นจึงต้อง maman เป็น COI มาดูประโยคอีกค่ะอีกประโยคนึงนะคะ ทางด้านขวานะคะ Elle lui dit la vérité อ่ะ อันนี้เห็นชัดละว่าเพราะว่ามันมี COD กับ COI ในประโยคเดียวกัน เอางี้นะคะ เดี๋ยวเราจำลองสถานการณ์ว่าอีประโยคนี้ Elle lui dit la vérité เนี่ย เป็นประโยคที่ต่อเชื่อมเล่าเรื่องต่อมาจากเรื่องประโยค Lucille téléphone à sa maman นะ ดังนั้นประโยคนี้ elle ที่เป็น sujet เนี่ย เราก็จะสันนิษฐานว่ามันแทน Lucille ไปเลยนะ ก็คือ elle ถูกไหม Lucille เป็นผู้หญิง อันนี้ก็เป็น elle เสร็จแล้วกริยากริยาคืออะไร คือ verbe dire แปลว่าบอกเล่า เล่านะคะ ก็คือเมื่อกี้คุยกับแม่ใช่ไหมอันนี้ก็นะเขาโทรศัพท์หาแม่ใช่ไหมอันนี้ก็คือเล่าอ่ะเล่า ดังนั้น COI เห็นไหม COI lui เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เราก็สันนิษฐานไปได้เลย ถ้าเกิดเทียบกับประโยคแรกก็คือต้องเป็น sa maman ถูกไหมก็ต้องเป็น maman ดังนั้นเป็นคนเดียวถูกไหมและเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 il หรือ elle maman ก็คือ elle ถูกไหมดังนั้นก็ใช้ lui ก็เป็น COI เสร็จแล้วสิ่งที่พูดไปสิ่งที่ลูซินพูดCOI นี่เป็นกรรมรองถูกไหมพูดให้ใครฟัง พูดเล่าให้ใครฟัง แต่ว่าสิ่งที่พูดคำพูดที่ออกไปเนี่ย la vérité เนี่ยเป็น COD เป็นกรรมตรง เห็นภาพไหมประโยคนี้เห็นภาพเลย พอได้ไหมคะ แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ ด้วยประสบการณ์เดี๋ยวมันจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ มาดูประโยคถัดมานะคะ Je lui raconte l'histoire des trois petits cochons แปลว่า เดี๋ยวก่อน บอกทีละคำก่อนดีกว่า กริยา raconte ก็คือกริยา raconter กริยากลุ่มที่1เหมือนกันลงท้ายด้วย er แล้วทีนี้ je เป็น sujet ก็เอกพจน์บุรุษที่1ฉัน แล้วทีนี้มาดูอีกองข้างหลังนะที่ยาวๆเลยนะ l'histoire des trois petits cochons อันนี้เห็นไหมสังเกตดีๆมันไม่มีกริยาเลยนะในกลุ่มเนี้ย ดังนั้นแสดงว่าอันนี้คืออะไร คือ groupe nominal groupe nominal ไม่มีกริยาอยู่ในนั้นนะคะ จึงได้เรียกว่า groupe nominal ก็คือกลุ่มคำนั่นเอง กลุ่มคำก็คืออะไร คืออาจจะเป็น nom หรือ pronom แล้วก็มี adjective ที่ขยายคำนามเสริมเข้าไปอย่างในที่นี้คำนามคืออะไร คือ l'histoire คือเรื่อง คือนิทานอย่างเงี้ยค่ะ l'histoire เรื่อง เสร็จแล้ว l'histoire เกี่ยวกับอะไร เรื่องเกี่ยวกับอะไร นิทานเกี่ยวกับอะไร ก็คือเกี่ยวกับ des trois petits cochons cochon แปลว่าหมูค่ะ trois แปลว่า3 petit แปลว่าน้อย พอนึกออกไหมว่านิทานเรื่องอะไร ก็คือเรื่องหมู3ตัวค่ะ ดังนั้นประโยคนี้ Je lui raconte l'histoire des trois petits cochons ก็แปลว่า ฉันเล่านิทานเรื่องหมูสามตัวให้เขาฟัง Lui ก็เหมือนเดิมค่ะ เห็น lui เนี่ย แสดงว่าเป็น COI เพราะว่ามันเป็นกรรมไงดีอะมันเป็น pronom personnel complément เอกพจน์บุรุษที่3อันนี้เห็นแล้วต้องรู้เลยว่าเป็นเอกพจน์ถูกไหมเพราะว่าเป็น lui เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพหูพจน์เนี่ยจะเป็น le แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเป็นCOI เพราะว่ามันเป็น lui เพราะว่าถ้าเกิดเป็น COD เนี่ยจะเป็น le la แล้วก็ l apostrophe ถูกไหมอันนี้เป็น COI ไปดูในตารางนะคะตอนต้น อันนี้ก็จบละ COI กริยาแล้วก็ groupe nominal เป็น COD เห็นไหมคะ เป็นกลุ่มคำอันนี้ก็มีครบนะ มีก็นี่ไงเห็นไหมเขาเล่า แล้วสิ่งที่เขาเล่าก็คือนิทานเรื่องหมูน้อยสามตัว ก็คือสิ่งที่ออกจากปากเนี่ยค่ะ ก็คือกรรมตรงถูกไหมส่วนคนที่รองรับการพ่นเล่าของเราเนี่ย ก็คือเป็นกรรมรองถูกไหมกรรมตรงคือสิ่งที่เป็นคำพูดที่ออกจากปากก็คือ l'histoire เรื่องที่เล่าออกไปเนี่ยเป็นกรรมตรง ส่วนกริยาก็คือเล่าก็คือ raconte เสร็จแล้วกรรมรองก็คือคนที่ไปรับอีกคำพูดของเราเนี่ย ก็คือ lui ไม่รู้เป็นใครอะนะ ก็เป็น COI พอได้ไหมเริ่มจะเห็นภาพเนาะ มาดูประโยคถัดมา Les amoureux pensent à s'enfuir au loin ก็แปลว่า คู่รัก ก็ไม่รู้นะคู่ไหนอะคู่รักอะก็ได้คิด ว่าอยากจะ หลบหนีออกไปให้ไกลเลย ลองจินตนาการดูนะคะว่าคนรักกันเปบางทีอาจจะแบบว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยนะพ่อแม่กีดกันอะไรเงี้ย ก็อยากจะ หนีออกไปให้ไกลเลย pense มาจาก verbe penser กริยา penser แปลว่าคิด sujet ก็เป็น les amoureux les amoureux แปลว่าคู่รัก เป็นสองคนนะคะ เสร็จแล้ว à s'enfuir au loin อันนี้เห็นว่า มี preposition แน่นอน à เห็นไหม ก็เป็น COI ถูกปะ เสร็จแล้วตามด้วย s'enfuir au loin s'enfuir เป็น กริยา à l'infinitif ดังนั้นตรงนี้คือกรุ๊ป infinitif ก็อย่างที่บอกตอนแรกเลยนะคะว่า les compléments เนี่ยสามารถเป็น nom คำนาม pronom personnel complément ก็คือคำสรรพนามกรรม หรือจะเป็น groupe nominal แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นได้เป็นส่วนใหญ่เลยนะ ก็ groupe infinitif ก็อย่างในกรณีนี้นะคะ ก็เป็น groupe infinitif ก็เป็น อันนี้ enfuir แปลว่าเหมือนกับแบบ ลักลอบหลบไงดีอะ enfuir ก็นั่นแหละ ลักลอบแบบออกไปเลยอะ คือเด้งหนีออกไปอะ au loin loin แปลว่าไกลๆค่ะออกไปไกลเลยนะ หนีออกไปไกล โอเค มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Nous rêvons d'avoir des vacances en Thaïlande ก็แปลว่า พวกเราฝันอยากนะ ประมาณอยากฝัน ว่าจะมีdes vacances ก็วันพักร้อน ที่ประเทศไทย en Thaïlande ก็ sujet ก็ nous เป็นพหูพจน์นะคะ บุรุษที่หนึ่งพวกเรา rêvons ก็มาจากกริยา rêver แปลว่าฝันนะคะ ถ้าแปลตรงตัวฝันอันนี้ก็คือฝันอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ d'avoir ก็ verbe avoir เห็นไหมคะ แปลว่ามี avoir ก็อยากจะมี vacation ในประเทศไทย ดังนั้นก็เหมือนประโยคเมื่อกี้เลย à s'enfuir au loin อันนี้ก็ d'avoir des vacances en Thaïlande ก็คือ จะเห็นว่าในกรุ๊ปยาวๆเนี่ย COI เนี่ย มันยาวก็จริงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีกริยาที่เป็น action สำหรับ sujet เลยนะ มันเป็นกลุ่มคำพูดยาวๆ ซึ่งก็ มันก็คือเหมือนคล้ายๆกลุ่ม groupe nominal แต่ว่ามันเป็นกลุ่มที่มีกริยา à l'infinitif ที่มันไม่ได้แสดงการกระทำโดยจากกริยา นึกออกปะเพราะกันมันมีกริยาตัวหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือ rêver ถูกไหมอันนี้เป็น infinitif ก็เลยเป็น groupe infinitif ที่เป็น COI เป็นกรรมรอง d'avoir เพราะว่ามันมีคำเชื่อมมีบุพบท de เห็นไหมคะ ก็จะเป็นกรรมรอง COI วันนี้ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้ว 20 กว่านาที ก็ถ้างั้นถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยมากสงสัยเป็นอย่างยิ่งก็เขียนอีเมลมาถามหรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ ส่วน บทเรียนแล้วก็ ลิงก์ที่มันเกี่ยวเนื่องพวกผันกริยากลุ่มต่างๆ แล้วก็คำที่ใช้ในประโยคคำถามจริงก็น่าสนใจนะ qui quoi อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.